สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งเครื่อง Cascade 400G นะครับเป็นเครื่อง RO แบบไม่มีถังแรงดันนะครับแล้วก็สอนวิธีการล้างไส้กรองก่อนใช้งานนะครับเดี๋ยวติดตามดูได้เลยครับ ครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเรามาประกอบตัว T-way กันก่อนนะครับตัว T-way เนี่ยเขาจะแยกกันมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาประกอบกันก่อนนะครับให้เรานะครับเอาตัววาล์ว T-way เอามาพันเกลียวกันก่อนนะครับใช้เทปพันเกลียวนะครับพันนิดนึงพอกันซึมนะครับจากนั้นนะครับก็ฉีกตัวนี้ออกมาเลยนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปเลยหมุนเข้าไปให้สุดเลยนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับส่วนตัวเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อแกะซองมาแล้วนะครับจะมีโอริงยางอย่างนี้นะครับดำๆนะครับเขาจะเสียบไว้อยู่ด้านในนะครับก็ให้เอามาใส่ด้านนี้ไว้นะครับจะมี2ด้านนะครับจะมีบ่าอยู่นิดๆนะครับให้เอาด้านบ่าใส่ลงไปนะครับทีนี้ด้านนี้เราก็พันเกลียวด้วยนะครับอันนี้เราก็พันเกลียวอย่างนี้นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับจะได้แบบนี้นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อ่างล้างจานซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับอันนี้ผมเซตขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอาไว้ต่อเครื่องให้ท่านดูนะครับก็อันนี้จะเป็นอ่างล้างทั่วไปนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีสายอ่อนอยู่นะครับวิธีการก็คือเราจะเอาตัวนี้นะครับไปคั่นกลางเพื่อที่จะเปลี่ยนทางน้ำให้เข้าไปเครื่องกรองน้ำของเราด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ก๊อกตัวนี้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เราพันประกอบตัว T-way แล้วนะครับเราก็มาดูจุดติดตั้งของเรานะครับอันนี้ก็คืออ่างล้างจานนะครับใต้อ่างนะครับก็จะมีท่อประปามาแบบนี้แล้วก็จะออกเป็นสายอ่อนแบบนี้นะครับเราก็หมุนตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเอา T-way เนี่ยไปใส่แทนก่อนนะครับก็อาจจะต้องหาประแจเลื่อนนะครับหรือว่าคีมที่ใหญ่ๆนะครับเอามาไว้หมุนเสร็จแล้วนะครับก็เอา T-way นะครับ ด้านที่เป็นตัวเมียเนี่ยนะครับหมุนเข้าไปทุกเครื่องกรองน้ำก็ทำแบบเดียวกันได้นะครับถ้าใต้ซิงค์ของลูกค้ามีท่อประปามาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาสายอ่อนจาก ก๊อกล้างจานเราเนี่ยใส่เข้าไปตามเดิมนะครับ มันจะพอดีกันอยู่แล้วนะครับเท่านี้นะครับเราก็จะได้ตัว T-way นะครับเพื่อจะแยกน้ำเข้าเครื่องกรองแล้วนะครับส่วนด้านนี้นะครับให้เอาสายยางของเครื่องนะครับมาสวมนะครับตัว Cascade 400G สายน้ำเข้าของเขาเนี่ยจะเป็นเส้นใหญ่นะครับก็ให้เอาตัววงแหวนของเขาเนี่ยครับสวมเข้าไปในท่อก่อนอย่างนี้นะครับกันลืมนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงเดือยตรงนี้นะครับ ตรงเดือยตรงนี้ ลูกค้าก็เอาสายเนี่ยทิ่มลงไปเลยอาจจะต้องขยับโยกๆมันนิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะแน่นนะครับแล้วก็พอลงไปสุดแล้วนะครับก็หมุนลงไปได้เลย นะครับค่อยหมุนลงไปนะครับมันจะหมุนลงไปได้เรื่อยๆจนสุดนะครับแล้วก็ให้เราใช้ประแจถ้าเกิดว่าหมุนลงไปแล้วมันแน่นเลยเนี่ยหรือว่ามันหมุนไม่ไปแล้วเนี่ยให้ลูกค้าขยับใหม่นะครับเพราะอาจจะปีนเกลียวได้นะครับเกลียวอาจจะเสียได้นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ไขเข้าให้แน่นเลยครับแน่นพอประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำมันหยดหรือรั่วอยู่นะครับเรายังมาไขได้อีกนะครับทีนี้เราก็จะได้สายน้ำนะครับที่ผ่านน้ำ มาเข้าเครื่องแล้วนะครับแบบนี้ แล้วก็เอาวางไว้รอไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราต่อ T-way เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ช่องด้วยกันนะครับ ก็คือ inlet water นะครับ เป็นน้ำเข้านะครับ waste water นะครับ ก็เป็นน้ำเสียนะครับ pure water เป็นน้ำดื่มนะครับ ตัว fitting เขาจะมีจุกอุดอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดบ่านะครับ แล้วก็ดึงจุกออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาอย่างนี้ตรงๆได้เลยนะครับ เขาก็จะเป็นแค่เขี้ยวล็อกอย่างนี้เฉยๆนะครับ ก็ดึงออกมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะอุดรูไว้นะครับ เมื่อดึงได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับไอ้เจ้าตัว Cascade 400 เนี่ยเขาจะมี fitting หน้าตาแบบนี้มาให้อยู่ในชุดด้วยนะครับ จะเป็น fitting นะครับ แล้วก็มีขายื่นๆยาวๆแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าเอามาเสียบไว้ก่อนได้นะครับ ตัวใหญ่นี้จะเป็นน้ำเข้านะครับ ก็ให้ใส่ที่ inlet water นะครับ เสียบไปให้สุดเลยนะครับ หลายคนจะเสียบแล้วแล้วก็น้ำจะหยดนะครับ แล้วก็บอกว่าเสียบสุดแล้วจริงๆ แล้วมันอาจจะยังเข้าได้อีกนิดนึงนะครับ ก็ให้เสียบไปให้สุดนะครับ ตัว waste water เสียบเข้าไปให้สุดนะครับนี่จะเป็นล็อกของมันนะครับ เมื่อเสียบได้แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือสายน้ำเข้าเมื่อกี้ที่เราต่อไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เอามาเสียบไว้ก่อนก็ได้นะครับนี่นะครับ เสียบไว้ก่อนได้เลย นี่เสียบไปให้สุดอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นก๊อกน้ำดื่มนะครับ ผมจะเสียบไว้เลยนะครับก๊อกน้ำดื่ม เสียบไปให้สุดเช่นกันครับ ไอตัวสายน้ำดื่มเนี่ยนะครับ เราต้องแบ่งใช้ด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้น้ำดื่มกับน้ำทิ้งนะครับ ก็ลูกค้าต้องแบ่งใช้เอานะครับ ก็เขาก็จะมีมาให้นะครับผมก็จะต่อน้ำทิ้งไปเลยนะครับ เท่านี้นะครับก็จะได้แล้ว1นะครับคือสายน้ำเข้านะครับจะเส้นใหญ่นะครับ2นะครับสายน้ำทิ้ง 3 สายน้ำดื่มนะครับ ทีนี้เราเอาสายน้ำดื่มนะครับไปพาดไว้กับก๊อกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คืออะแดปเตอร์นะครับก็เสียบไปเลย เสียบไปเลยได้ครับ แต่ยังไม่ต้องเสียบปลั๊กใดๆนะครับ ก็วางพักไว้ก่อน หลังจากที่เราต่อสายน้ำด้านหลังนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูเรื่องไส้กรองนะครับ ก็หมุนออกมาเช็คก่อนนะครับ ผมจะให้ลูกค้าเช็คไส้กรองก่อนเสมอนะครับ ก็หมุนออกมานะครับ อันนี้คือผมได้เปิดไปแล้วนะครับ ก็อาจจะหมุนง่ายนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับเปิดไม่ได้นี่เรามีที่ไขให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่หน้าเครื่องนะครับ ดันไปทางขวา นะครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับ เวลาออกทวนเข็มนาฬิกา เวลาเข้าตามเข็มนาฬิกานะครับจำง่ายๆนะครับ ไส้กรองนะครับจะใส่มาให้แล้ว 3 ไส้นะครับ จะเป็น PP นะครับ carbon gas แล้วก็ carbon block แบบนี้นะครับ ส่วนเจ้า membrane นะครับเขาจะแยกมาให้ต่างหากนะครับ แต่เรายังไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างไส้กรองก่อนนะครับ ผมจะสอนวิธีการล้างไส้กรองเสมอนะครับ ทุกเครื่องนะครับ ก่อนใช้งานเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไอ้ผงคาร์บอนเนี่ยมันจะไปอุดตันอยู่ที่ membrane นะครับ แล้วก็ membrane จะตันไวนะครับ เดี๋ยวผมสอนล้างนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องไส้กรองกันก่อน ตัว Cascade 400 ตัวนี้นะครับ จะมีข้อแตกต่างจาก RO รุ่นอื่นนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าตัวไส้กรองคาร์บอนแกะจะต้องใส่กับหัวคว่ำลง ทีนี้เราจะดูได้ไงว่าอันไหนมันหัวท้ายถูกไหมครับ ก็ให้ดู O-ring ยางเป็นหลักนะครับ ด้านหัวของไส้กรองจะมี O-ring ยางแบบนี้นะครับ ด้านท้ายจะไม่มี แล้วตัว Cascade 400G เนี่ยจะแนะนำเลยนะครับ ให้ใส่คาร์บอนแกะที่ท้ายมนไม่ใช่ท้ายตัดนะครับ เพราะการ flow น้ำจะดีกว่า เพราะของเขาเนี่ยเมื่อเวลาน้ำเข้ามาเนี่ยน้ำจากไส้ที่2เนี่ยจะดันขึ้นด้านบนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าด้านบนเนี่ยเป็นตูดตัดนะครับ การ flow น้ำมันจะน้อยกว่าตัวตูดมนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำจะให้ตัวตูดมนอย่างนี้นะครับ ก็ให้เอาด้านที่มี O-ring ใส่ลงไป นะครับจะมีข้อแตกต่างแค่ตัว carbon gas เท่านั้นนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยมันใส่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามนะครับไม่มีหัวท้ายนะครับ อีกนิดนึงนะครับ carbon gas นะครับพอดีว่าผมมีอีกตัวหนึ่งให้เทียบให้ดูนะครับอันนี้คือที่มากับเครื่องนะครับ Cascade 400นะครับตูดจะมนนะครับเนี่ยตูดจะมนอันนี้จะเป็นตัวเก่าอันนี้จะเป็นของคนดัตนะครับนี่เห็นไหมว่าตูดมันจะเป็นตูดตัด นะฮะนี่ตูดตัดอย่างนี้เวลามันปิดฝาไปแล้วเนี่ย น้ำมันจะ flow ได้น้อยนะครับแต่หัวมนเนี่ยจะ flow ได้ดีกว่านะครับเนี่ย นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างของเขานะครับ ก็เวลาเลือกใช้นะครับก็ เลือกใช้ที่มันเป็น carbon gas ที่เป็นตูดมนนะครับไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ ก็ใส่คว่ำหัวลงไปแบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้นะครับ membrane นะครับอย่างที่ผมบอกอย่าเพิ่งใส่นะครับก็ปิดฝากระบอก membrane ไปก่อนนะครับก็ใส่ตามช่องไปเลยนะครับหมุนตามช่องไปเลยโอเคเมื่อเราใส่ไส้กรองนะครับต่อท่อน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็มาขันกระบอกให้แน่นไปเลยนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับก็ดึงเข้าหาตัวก็หมุนให้แน่นไปเลยแน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นแบบแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันแตกนะครับแตกแล้วเนี่ยเสียหายก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเลยนะครับกระบอก RO ก็หมุนเช่นกันนะครับแต่เรายังไม่ใส่ไส้กรองนะไส้กรองยังอยู่ข้างนอกนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อก๊อกน้ำกันก่อนก๊อกน้ำที่มาในชุดจะมีแบบนี้นะครับเวลาแกะก๊อกน้ำออกจากถุงนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวตะไคร่และเดือยของเขาเนี่ยไม่มีแยกขายด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับถ้าร่วงหายมาเนี่ยไม่มีเลยนะครับนี่นะครับทีนี้อ่างล้างจานนะครับที่บ้านของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นอ่าง outdoor นะครับมันก็จะมีรูว่างอยู่รูหนึ่งผมก็ดันตรงนี้ดันฝามันขึ้นมานี่ตรงนี้ก็มีที่ว่างให้สำหรับก๊อกน้ำผมแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ใส่ยางนะครับตัวปิดใส่ลงไปแบบนี้นะครับส่วนด้านล่างก็ใส่ยางลงไปเดี๋ยวผมทำเป็นตัวลอยให้ดูดีกว่าจะได้ดูง่ายนี้สมมุติว่าถ้าเรามีอ่างไม่มีรูเราใช้ตัวนี้นะครับที่เขาให้มานะครับจะเป็นแป้นตัวนี้เราก็ไปยึดกับกำแพงนะครับใช้สว่านเจาะเอานะครับหรือว่าถ้าใครมีกาวเหนียวๆก็สามารถติดอยู่นะครับ ก็อันนี้แผ่นยางใส่ลงไปอันนี้ก็เป็นตัวล็อกของเขาก็หมุนเข้าไปก็เหมือนก๊อกน้ำทั่วไปเลยครับก็หมุนให้แน่นมาได้อย่างนี้แล้วนะครับตัวบอลกับตัวเดือยอย่างนี้นะครับให้เราทำอย่างนี้ใส่น้ำดื่มเราเนี่ยนะครับให้เราใส่ตัวแหวนล็อกลงไปก่อนนะครับใส่ไปอย่างนี้นะครับแล้วตามด้วยตาไก่ลูกบอลอย่างนี้นะครับใส่ลงไปแล้วใส่ตัวเดือยอย่างนี้ลงไปในสายนะครับทิ่มลงไปเลยทิ่มไปให้สุดนะครับจากนั้นนะครับก็ดันขึ้นมาแบบนี้ดันตาไก่ขึ้นมามันก็จะบีบกันพอดีแล้วเราก็มาหมุนเข้ากับก๊อกน้ำเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้แล้วทีนี้ก็มาเช็คกันอีกทีนะครับเราต่อน้ำจากน้ำประปาแล้วที่ใต้ซิงค์เรานะครับต่อ T-way มาแล้วนะครับเข้าเครื่องแล้วนะครับไส้กรองเราใส่หมดแล้วยกเว้น membrane นะครับก๊อกน้ำเราต่อแล้วท่อน้ำทิ้งเราต่อแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเปิดน้ำเข้าเครื่องกันครับขั้นตอนการเปิดน้ำเข้าเครื่องนะครับตอนนี้ผมก็เปิดน้ำประปาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาหมุนที่ T-way นะครับเพื่อผันน้ำเข้านะครับวิธีการเปิด T-way นะครับก็คือก้านเขาเนี่ยจะอยู่ตรงกับสายอันนี้คือเปิดน้ำเข้าเครื่องนะครับอันนี้น้ำก็ค่อยๆเข้าไปทีละกระบอกก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาล้างไส้กรองกันนะครับ โอเคผมก็เสียบปลั๊กแล้วเครื่องก็จะทำงานแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีน้ำทิ้งออกมานี่น้ำทิ้งก็จะเป็นฟองแบบนี้เลย นะครับเครื่องเขานะครับจะ auto flush นะครับ ตัวระบบ auto flush ของเขาเนี่ยจะมีอยู่แล้วนะครับมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับตอนนี้เขาก็จะ auto flush นะครับก็คือเปิดน้ำแล้วก็ล้างไส้กรองให้เราด้วยนะครับ ส่วนตัวเลขด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับคือค่าน้ำเข้านะครับแสดงหน่วยเป็น ppm นะครับ ค่าด้านขวาเนี่ยคือน้ำออกนะครับแสดงหน่วยเป็น ppm เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับไฟ work กระพริบอยู่คือกำลังทำงานไฟ leak ค้าง เป็นไฟโชว์แสดงสถานะปกตินะครับตอนนี้นะครับ เครื่อง ไม่ได้ flush แล้วนะครับกำลัง work อยู่และน้ำเนี่ยกำลังดันออก มาที่ membrane นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูนะครับ นี่ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับค่าน้ำด้านนี้นะครับก็จะค่อยๆลดลงนะครับเมื่อเราใส่ membrane นะแต่อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเราก็ปิดนะครับพอเราปิดน้ำเนี่ยเครื่องก็จะหยุดการทำงานไฟทุกอย่างก็จะโชว์แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าในกรณีน้ำรั่วมีข้อต่อตรงไหนซึมบ้างอะไรบ้างนะครับ leak จะกระพริบนะครับแต่ว่ารุ่นหลังๆรู้สึกว่าทางบริษัทจะตัดออกไปแล้วนะครับ นะฮะก็จริงๆแล้วตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้ำหยดน้ำรั่วเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องแสดงก็ได้นะครับ หรือบางทีเนี่ย ด้วยตัวของเขาเนี่ยมีแผงวงจรนะครับเวลาลูกค้าเปลี่ยนไส้กรองแล้วมันชื้นนิดหน่อยเนี่ยมันก็โชว์มันก็กระพริบได้นะครับก็เลยเห็นว่ามันจะทำให้เกิดความรำคาญนะครับก็ตัดออกไปเลยตอนนี้นะครับเครื่องก็หยุดการทำงานแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยมันใสหรือยังนะครับเราเอาแก้วมาลองนะครับมันหายดำหรือยังนะครับก็เหมือนกับเครื่องทั่วๆไปนะครับ นี่ผมปิดน้ำแล้วโอเคเมื่อเราล้างแล้วนะครับเราลองน้ำแล้วนะครับน้ำไม่ดำแล้วนะครับเราก็มาถอดปลั๊กออกนะครับเครื่องจะดับนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรามาเปิดที่กระบอก membrane นะครับอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับก่อนเปิดนะครับแนะนำให้เปิดวาล์วกรองน้ำดื่มก่อนนะครับเพื่อระบายอากาศนะครับระบายน้ำไปก่อนนะครับเพราะมันยังมีแรงดันอยู่ถ้าเปิดมาเนี่ยมันอาจจะล้นอยู่ในเครื่องได้นะครับก็เปิดออกไปก่อนอย่างนี้นะครับโอเคเมื่อน้ำเบาแบบนี้แล้วเราก็มาเปิดกระบอก RO นะครับเปิดดูก่อนนะครับก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผลักออกจากตัว มันจะมีอากาศนิดนึงนะครับเราค่อยๆเปิดนะครับนี่ครับเราก็มาดูด้านในนะครับด้านในเนี่ยจะต้องไม่ดำแล้วนะครับไม่ดำ ถ้าเกิดว่ามันยังมีน้ำดำๆอยู่นะครับก็ให้ทำการปิดนะครับแล้วก็ล้างไปก่อนนะครับจนกว่ามันจะหายดำนะครับอันนี้คือหายดำแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าล้างไปแล้วน้ำที่ออกมามันหายดำแล้วนะครับแต่ว่าน้ำในกระบอกนี้ยังมีเศษดำๆอยู่ แล้วก็เททิ้งไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ลองเปิดใหม่ ถ้ามันยังมีผงดำๆมาอยู่ในนี้ให้ทำซ้ำเดิมครับ ทำจนกว่าผงดำๆจะหมดนะครับอันนี้เป็นผลดีกับ membrane ของลูกค้าเองนะครับมันจะได้ไม่ตันก่อนกำหนดนะครับทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเราล้างอย่างนี้แล้วนะครับเราก็มาแกะตัวซีลนะครับอันนี้ผมเป็น membrane เก่านะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับผมแกะซองออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พอแกะแล้วจะได้แบบนี้เลยนะครับฉลากซีลสีฟ้ายาง O-ring ไม่ต้องแกะออกนะครับแล้ววิธีการใส่นะครับให้เอาด้านที่มี O-ring ยาง2เส้นเนี่ยนะครับใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ลงไปเลยนะครับ กดลงไปหน่อยนะครับนี่ กดลงไปนิดนึงนะครับ หมุนฝาปิดเลยทีนี้หมุนให้แน่นได้เลยนะครับเมื่อหมุนให้แน่นอย่างนี้แล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการติดตั้งการล้างนะครับโอเคครับทีนี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับการติดตั้งนะครับการล้างไส้กรองนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับก็หากติดขัดตรงไหนนะครับก็ให้ทักเข้ามาหาผมนะครับแล้วก็ให้รีบทักมานะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็อย่าเพิ่งไปเปิดน้ำหรืออะไรเงี้ยถ้าเรา ไม่มั่นใจตรงไหนนะครับ ให้ทักมาเลยนะครับมันไม่ได้ตรงนี้มันติดตรงนี้ตรงนี้มันทำยังไงตรงนี้ดูแล้วไม่เข้าใจถามได้นะครับไม่ว่าอยู่แล้วนะครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ต้องขออภัยด้วยว่าพื้นที่มันอาจจะไม่พร้อมสักนิดนึงนะครับเนื่องจากอยู่ในช่วงกำลังปรับปรุงบ้านก็พยายามจะรีบถ่ายเพื่อให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับถ้ามีอะไรติดขัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้นะครับก็สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่มีเครื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้จะดูแลยังไงนะครับและไม่รู้ว่าจะทำยังไงเปลี่ยนไส้กรองแบบไหนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะครับของเครื่อง Cascade 400G นะครับก็จะใช้เครื่องนี้ทำให้ดูนะครับก็ขอแบ่งเป็นคลิปๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับก็เดี๋ยวติดตามการเปลี่ยนไส้กรองในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ